แปลกตา แปลกตา แปลกใจมาก เฮ้ยเฮ้ยตกใจ แถวนี้มีอย่างนี้ด้วย บ้านเรามีที่เที่ยวด้วย สวยงามเลยทีเดียว ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหนลูก
ขึ้นเขาด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้หลงมาจากที่ไหน มีคนแนะนำมาอีกแล้ว เฮ้ยแปลกตา แปลกตา แปลกใจมาก ไม่เคยคิดว่าจะมีอย่างนี้แถวนี้มาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ มีได้ไงเนี่ย มีได้ไง คือผมแปลกใจมากนะครับ คือแถวนี้มีอย่างนี้ด้วย แถวนี้มีอย่างนี้ด้วย ตกใจมาก โอ้โห เหมือนทะเลเลยอะครับ เหมือนทะเลมาก ว้าว โอ้ท่านผู้ชมเพื่อนๆ ดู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  เนี่ยคือจังหวัดสกลนครนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่นี่นะครับก็คือเขื่อนน้ำอูนนะครับ เขื่อนน้ำอูน ริมเขื่อนน้ำอูน จังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะเหมือนผมตกใจอ่ะ ผมก็อยู่ที่นี่มานานนะครับ ก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ดูบรรยากาศ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นพัทยาน้อย อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็สมญานามเขา เขาก็ตั้งไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวดูดูดู มันเป็นเหมือนหาดทรายนะครับ ที่จริงข้างหน้าน่ะเป็นเขื่อนเนาะ ข้างหน้าน่ะเป็นเขื่อนนะครับ ก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ผมเองคนพื้นที่ก็ตกใจมากเหมือนกันนะครับ มีพื้นที่อย่างนี้ขึ้นมานะครับ โอ้ ดูสวย อาจจะไม่ได้สวยเหมือนแบบที่ท่องเที่ยวแบบเป็นหาดทรายดีๆนะครับ เพราะที่นี่มันไม่ใช่ทะเลนะครับ เป็นน้ำจืด เป็นเขื่อนน้ำอูนนะครับ ดูสิ โอ้โห สวย คือริมเขื่อนนะครับ ก็ทำเป็นแบบธุรกิจ ท่องเที่ยวนะครับ ดูสวยงามมีดูดิ มีเรือกล้วยด้วยไง นะครับ มีเรือกล้วยด้วย นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ที่ทานข้าวนะครับ เป็นศาลาเล็กๆ เป็นศาลาไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ย เป็นที่นั่งทานข้าวกันได้ มีร้านอาหารเต็มเลย เนาะ ร้านอาหารเต็มเลย นี่หรือเราจะมากินอยู่ริม นี้ก็ได้ เป็นไง โอ้โห สวยดีจริงๆนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ที่นี่ก็คือเขื่อนน้ำอูน หาดสวนหิน นะครับ หาดสวนหิน เขื่อนน้ำอูน จังหวัดสกลนคร ขนาดผมอยู่ที่อำเภอนี่แหละนะครับ ผมยังรู้สึกทึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้สวยเท่าที่อื่นนะครับ แต่ว่ามันดู เฮ้ย บ้านเรามีที่เที่ยวด้วยนะครับ ก็ บ้านเรามีที่เที่ยวด้วยดูสวยงามเลยทีเดียว เพราะแถวนี้ส่วนมากก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นแบบเขื่อนแล้วก็ภูเขานะครับ เทือกเขาภูพานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีที่เที่ยวมากจังหวัดสกลนครนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาแวะมานะครับ ที่นี่อาจจะเป็นจุดเช็คอินได้ที่หนึ่งนะครับ อาจจะมาเล่นน้ำเป็นน้ำจืดนะครับ น้ำจืด นะครับ เล่นน้ำดูสิ สวยสวยสวย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ อยากเล่นจังเลย น่าจะเย็นดีแต่ว่าไม่ได้เอาชุดมานะครับ เนี่ย ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาเที่ยวได้เนาะ พักผ่อนหย่อนใจนั่งเก้าอี้กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยได้ นะครับโอ้น่าทึ่ง ไม่คิดว่าจะมีอะไรอย่างนี้อยู่แถวนี้ ก็คงจะไม่ได้เล่นนะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแต่ว่าแวะมาดูมีคนบอกว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยก็เลยลองมาดู นะครับ ใช้ได้ สวย เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันใหม่ อันนี้มาซอฟๆมาดูก่อน ว่าเป็นยังไงคราวหน้าเดี๋ยวจะได้มา พักผ่อนหย่อนใจมาเล่นน้ำแถวนี้สวยมาก โอ้โห เจออุปสรรคแล้วครับ ฝนตก นี่เป็นบริเวณของร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากเลยนะครับ นู่นยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ ก็อาหารหลักๆก็จะเป็นนี่แหละนะครับ ส้มตำแล้วก็พวกปลาเผาเนาะเนี่ย ทำกันสดๆ ปลาเผา ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลานิลเผาเกลือนะครับส้มตำลูกชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นทั่วไปนี่แหละของอาหารอีสานนะครับ เนี่ย จะมีปีกไก่โอ้น่าทานมาก ปีกไก่ปลาเผานะครับ ส่วนด้านล่างเห็นไหม นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี่แหละ จะเป็นซุ้มนั่งโอ้มาเป็นแบบครอบครัว นะครับ ซุ้มนั่งมาเป็นแบบครอบครัว สวยมากก็ไม่คิดว่าจะมีเนาะนี่ร้านข้าว ร้านน้องโฟมนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาเผา นะครับ พ่อค้า
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไหนลูก
ครับ
สวัสดีค่ะหน่อย ครับ
<laughs> แล้วก็จะเป็นพวกปลาเผา เนาะเด็กๆน่ารักนะครับ แถวนี้ผู้คนน่ารักยิ้มสดใส เนาะมีเสื้อ นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับปลาเผาทุกร้านนะครับ แล้วก็จะมีพวก ลูกชิ้นนี่แหละ แล้วส้มตำมะละกอลาบเลิบ พวกลาบพวกต้มเนี่ย อุ้ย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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีกุ้งเผาด้วยนะครับ พ่อค้าสุดหล่อ ขอบคุณครับ ยังไงหน้ามากันไหมมียำด้วยนะครับ พี่น้อง นะ ร้านข้าวเยอะมากนะครับ พร้อม บริการทุกท่านนะครับ ส้มตำมีแน่นอน โอ้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ย มีจุดชมวิวด้วยครับ เฮ้ยมีจุดถ่ายรูปจุดชมวิวด้วย ดูสิ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว จุดถ่ายรูปดีกว่าเนาะโอ้โหดูสวยมาก สวยอีกแล้วสองคำก็ว่าสวยคือแถวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> รู้สึกชอบดีกว่านะครับบรรยากาศบ้านๆธรรมดา นะครับ เนี่ยเป็นจุดถ่ายรูป ดูภาพบรรยากาศข้างหลัง เป็นไง มาเที่ยวช่วยกันเนาะมันอาจจะไม่ได้ดูสวยมากผมอาจจะดูเว่อร์ๆไปแต่ว่าก็ นั่นแหละกว่าจะมีพื้นที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ โควิดสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็พยายามนะครับป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็พยายามท่องเที่ยวได้เท่าที่จำเป็นนะครับ เนาะให้ทุกคนระมัดระวังตัวนะครับ ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยเนาะนะครับจุดท่องเที่ยวหาดสวนหินนะครับเขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมานะมาเที่ยวกันนะครับ นี่ผมก็ขอตัวนะครับไปก่อนแล้วนะถ้ามีที่เที่ยวใหม่ๆอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะ บ๊ายบาย